สวัสดีนะครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวน้อง Klee นะครับผมนะก็ตัวหน้าตู้ raid นะครับผมตามข่าวก็คือน่าจะอยู่เป็นตัวหน้าตู้ raid ตัวต่อไปนะครับ การได้เล่นน้อง Klee เนี่ยก็คือถ้าเพื่อนๆเลเวลถึง เอ อาร์ rank นะครับผมก็คือ Adventure Rank นะครับ ระดับ เขาเรียกอะไรเลเวลผจญภัยอะถึงเลเวลสามสิบสองนะครับก็คือเราจะได้ เอากุญแจตรงเนี้ยมาเปิด quest อ่า quest ตำนานนะครับผมก็คือมันจะมีน้อง Klee นะครับผมแล้วก็จีน อ่าแล้วก็เวนตินะครับผมนะตามลำดับนะครับสามสอง สามสี่ สามหกนะครับตอนนี้ผมปลดล็อก Klee มานะครับก็คือก็คือจะมาอ่ารีวิว skill ให้ดูแล้วกันนะครับผมนะ อย่างแรกเลยเนี่ยการตีธรรมดาเนี่ยของ Klee ก็จะเป็นการปาคล้ายๆเป็นแบบอ่าโยนลูกแก้วระเบิดไฟนะครับผมคลิกซ้ายธรรมดานะครับผม เนี่ยหนึ่งสอง สามเนี่ยฮะแล้วก็ดอกที่สี่จะเป็นอ่าใช้ประมาณเขาเรียกอะไรอ่ะเนี่ย <laughs> อ๋อนี่มานะครับผมเป็นคล้ายๆเป็นดอกไม้ clover สีแดงนะครับผมมายิงเลเซอร์ไปนะครับ ดอกที่สี่ก็จะแบบนี้นะครับแต่ถ้าเราแตะค้างเนี่ยมันจะเป็นเรียก clover สีแดงมายิงเลยนะครับผม การกดคลิกซ้ายค้างไว้นะครับ อ่าส่วน skill นะครับผม skill แรกนะครับ skill ธรรมดาก็คือจะเป็นการปาระเบิดเด้งแบบนี้นะครับผม นี่นะครับแล้วก็พอระเบิดอ่าเด้งครบสามครั้งมันก็จะแตกออกมาเป็นเม็ดๆแบบนี้นะครับผมซึ่งก็เป็นระเบิดเล็ก มี damage เหมือนกันนะครับผมถ้า monster ไปชนนะครับผมคล้ายๆเป็นกับระเบิดนะครับผมแต่ลอยอยู่เนาะ อ่าเสริมอีกอย่างหนึ่งก็คือจังหวะที่ลูกระเบิดเด้งเนี่ยอ่าหนึ่งสองสามเด้งสามครั้งเนี่ยถ้ามันเด้งเด้งทั้งสามครั้งโดนมอนเนี่ยมันจะ ทำ damage ทั้งสามเป็นสามฮิตเลยนะครับผมสามฮิตนะส่วน ulti เดี๋ยวผมก็ค่อยไปเก็บเกรดให้ดูแล้วกันนะครับผม
ลาลาลา ลาลาลา
โอเคเข้าการต่อสู้แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะลากรวมๆนะครับเดี๋ยว ปา E ใส่ตัวนี้ดูนะครับนี่ฮะหนึ่ง สองสามเอามันกระเด็นก่อนนะฮะ อ่ะเอาใหม่ สองสามเห็นไหมจะเป็นสามฮิตนะครับผมแล้วก็มี ไอระเบิดเล็กๆออกมาซึ่งถ้า monster ไปชนเนี่ยมันก็จะทำ damage ด้วยนะครับผม ผมรอ cooldown แป๊บนึงนะครับ หนึ่งสองสามแบบนี้นะครับผมการปาธรรมดาก็นี่นะครับผม คลิกค้าง คลิกค้างนะครับผม แตะโจมตีค้างมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ซึ่งกระเด็นได้ด้วยนะครับ อ่า แล้วก็มาดู ulti นะครับ ซึ่งตามคำอธิบายเนี่ย มันบอกจะเรียกอันนี้ออกมานะครับผม มาอยู่ข้างๆตัวแล้วก็ช่วยเรายิงเป็น ดี พี เอส นะครับ นี่เป็น cover แบบนี้นะครับผม เนี่ยมันจะยิงแบบนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้กดอะไรเลยนะ กด ulti ไว้แล้วก็มันจะเป็นใบ cover ออกมายิงรัวๆแบบนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวก็ให้ดูอ่าฉากต่อสู้ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม
Let the show begin! Ready, steady, go!
คลิกซ้ายค้างเนี่ยอาจทำ damage กับเกราะค่อนข้างดีนะครับผม หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมจะเป็นสามฮิตนะครับผม ulti
Jumpy Dumpty go! Ah!
<laughs> วิ่งลอด วิ่งลอดเลเซอร์นะครับผม วิ่งลอดเลเซอร์ เลเซอร์ไม่สามารถทำอะไรน้องได้นะครับ <laughs>
Jumpy Dumpty go! La la la. Hi. Woo! Da da da. Jumpy Dumpty go!
Jumpy jump sparks and splash! Ah! Ah!
การคลิกซ้ายค้างของน้องเนี่ย ทำ damage ต่อเกราะค่อนข้างดีนะครับผมเกราะประมาณไอเกรดสีเหลืองนะครับผม นี่นะครับผมก็ทำ damage ให้เกราะแตกได้เนาะ
Boing, boing, boom! Hi-ya! Hi-ya! Ah! Ah! Ah!
โอเคนะครับผมก็สำหรับน้อง Klee นะครับผมก็จะมีให้ลองเล่นประมาณแค่นี้นะครับผมผมก็เอามารีวิว skill เท่าที่ผมหาเล่นได้ในดันนี้นะครับผมหวังหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่รอน้องเนี่ยไม่มากก็น้อยนะครับผมส่วนตัวที่ผมลองเล่นเนี่ยคิดว่าดีค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผมนะ ก็คือระเบิดเนี่ย skill ธรรมดาหลายฮิตมากๆนะครับผมเป็น skill ไฟที่ค่อนข้างแรงอันนี้ยังไม่ได้ mix กับธาตุไหนเลยนะ ถือว่าค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ ulti เนี่ย ตอนเรากดออกมาเนี่ย มันสามารถออกมาเป็นช่วยยิงดอกไม้ช่วยยิงตลอดเลยนะครับผมก็ถือว่าดีอีกตัวหนึ่งเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าน้องเป็นถึงห้าดาวเนาะมันก็ต้องแรงแล้วก็ดีเป็นธรรมดานะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณที่รับชมครับผม